คุณกำลังอยู่กับบทความโลกในมุมมองของ Value Investor โดย ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร เปลี่ยนสนามการค้าให้เป็นสนามรบ ในเดือนสิงหาคมปี 2531 อดีตนายกรัฐมนตรีคนแรกที่มาจากการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริง คือพลเอกชาติชาย ชุณหะวัณ ได้ประกาศนโยบายเปลี่ยนสนามรบให้เป็นสนามการค้า ซึ่งเป็นนโยบายที่ช่วยคลี่คลายสถานการณ์ความขัดแย้งทางการทหารกับประเทศกัมพูชา และส่งเสริมการทำธุรกิจร่วมกันกับประเทศในกลุ่มอินโดจีน สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยกับเพื่อนบ้าน ที่มักมีเหตุกระทบกระทั่งและรบกันที่เขตชายแดนมาตลอด พลเอกชาติชายดำรงตำแหน่งนายกประมาณ 2 ปีครึ่ง และเศรษฐกิจในช่วง 3 ปี ตั้งแต่ปี 2531 เติบโตเกิน 10% ต่อปีถึง 3 ปีติดต่อกัน กลายเป็นประเทศที่เติบโตสูงที่สุดในโลก ดัชนีตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยสะท้อนการเติบโตของ GDP และการเปลี่ยนแปลงนโยบายและการเมืองของประเทศไทย โดยการปรับตัวขึ้นอย่างรุนแรงจากประมาณ 450 จุดในช่วงที่มีการประกาศนโยบายเป็นกว่า 1,700 จุดในช่วงปี 2537 หรือเป็นการเพิ่มขึ้นเป็นเกือบ 4 เท่าในเวลา 5 ปีครึ่ง เท่ากับผลตอบแทนทบต้นประมาณ 28% ต่อปี และกลายเป็นยุคทองของเศรษฐกิจและตลาดหุ้นไทย ที่ร้อนแรงเกินไปจนต้องประสบกับวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ที่สุดในปี 2540 เวลาผ่านมา 37 ปีแล้ว ขณะนี้ทุกอย่างในประเทศไทยกำลังเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ถดถอยลง โดยเฉพาะการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ และความคิดหรือนโยบายเกี่ยวกับการเมือง การค้า และความสัมพันธ์กับนานาชาติ รวมถึงประเทศเพื่อนบ้าน เฉพาะอย่างยิ่งที่อยู่ๆ ก็เกิดเหตุการณ์กระทบกระทั่งทางการทหารกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชา และดูเหมือนว่าเราไม่ได้มีความคิดที่จะแก้ไขให้สงบลง คนหลายกลุ่มเรียกร้องให้ไทยรบ ถ้าจะเปรียบก็คล้ายกันกับว่าเรากำลังเปลี่ยนสนามการค้าให้เป็นสนามรบ ในยามที่เศรษฐกิจและตลาดหุ้นกำลังถดถอยลงอย่างรุนแรง อย่างที่ไม่เคยประสบมาก่อน บางทีผมก็คิดว่าโลกนี้ก็มีวัฏจักรของตัวเอง ช่วงที่พลเอกชาติชายประกาศนโยบายของประเทศไทยนั้น โลกเองก็กำลังเปลี่ยนแปลงไปในทางที่สงบสุขขึ้น สงครามกลายเป็นสิ่งที่ล้าสมัย ประเทศหลักๆส่วนใหญ่กำลังเปิดประเทศทำการค้าขายกันอย่างกว้างขวาง อุดมการณ์ทางการเมืองเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของความคิดชาตินิยมหรือสังคมนิยมที่พูดว่าเป็นซ้ายหรือขวา เริ่มตกยุค มีแต่การพัฒนาทางเศรษฐกิจที่เติบโตโดยอาศัยระบบทุนนิยม และการเปิดประเทศค้าขายกันอย่างเสรีทั่วโลกเท่านั้น ที่เป็นเส้นทางสู่ความสำเร็จ และสร้างความกินดีอยู่ดีให้กับมวลมนุษยชาติ แต่แล้ววัฏจักรแห่งความรุ่งเรืองก็เริ่มเปลี่ยนไป ย้อนหลังไปหลายปี โลกก็เริ่มมีสงครามใหญ่ขึ้น เริ่มตั้งแต่สงครามยูเครนกับรัสเซีย ซึ่งดำเนินต่อมาถึงวันนี้ก็กว่า 3 ปีแล้ว ที่ยังหาจุดจบไม่ได้ ต่อมาก็เกิดสงครามระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาส และล่าสุดก็คือสงครามระหว่างอิสราเอลกับอิหร่าน ที่เพิ่งโจมตีทางการอากาศเมื่อ 2-3 วันมานี้เอง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะดำเนินต่อไปอย่างไร นอกจากสงครามจริงๆแบบใช้อาวุธห้ำหั่นกันแล้ว โลกก็ยังเริ่มเห็นสงครามยุคใหม่ ที่รัฐชาติต่อสู้กันด้วยการค้า และการแข่งขันทางด้านเทคโนโลยี เพราะการบอกว่าใครหรือชาติไหนจะเป็นผู้ชนะ และมีอำนาจในโลกยุคใหม่นั้น ระดับของความสามารถทางเศรษฐกิจหรือ GDP และความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี คือสิ่งที่จะตัดสิน และนี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น มันคือสงครามการค้าที่อาศัยการตั้งหรือกำหนดกฎเกณฑ์ ที่จะทำให้ประเทศได้เปรียบในการแข่งขันทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยี ที่จะทำให้ได้ชัยชนะ และเป็นมหาอำนาจของโลกต่อไปในอนาคต สงครามการค้าระหว่างประเทศนั้นสุดท้ายก็ต้องสะท้อนไปยังเศรษฐกิจและตลาดหุ้น ว่าที่จริงช่วงที่เริ่มประกาศสงคราม โดยประธานาธิบดีทรัมป์ดัชนีหุ้นหลักๆของอเมริกาก็ตกลงมาอย่างแรง ซึ่งก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าสงครามนั้นมีแต่จะทำลายล้าง เกิดความเสียหายต่อเศรษฐกิจรุนแรง โอกาสที่ทำสงครามแล้วชนะ และทำให้ประเทศร่ำรวยขึ้น ซึ่งส่งผลให้ดัชนีหุ้นวิ่งไปนั้น มีโอกาสเกิดขึ้นน้อยในโลกยุคใหม่ พูดง่ายๆ สงครามในโลกยุคใหม่นั้น มีแต่ความเสียหาย ทั้งฝ่ายผู้แพ้และผู้ชนะ ไม่เหมือนในอดีตที่ผู้ชนะมักจะมีความร่ำรวยจากการได้ครอบครองทรัพยากร และความมั่งคั่งจากผู้แพ้ อย่างไรก็ตามถึงวันนี้ หลังการประกาศสงครามทางการค้า ดัชนีหุ้นของอเมริกาเริ่มจะปรับตัวกลับขึ้นมาบ้าง หุ้นหลักๆบางตัวกลับขึ้นมาเกือบเท่าเดิมก่อนที่จะตก แต่หลายตัวก็ยังแย่อยู่มาก อาทิเช่นหุ้นอย่างเทสลาที่ประสบกับการตกต่ำลงของยอดขายและกำไร ที่เป็นผลส่วนหนึ่งมาจากสงครามทางการค้า เราคงต้องดูกันต่อไปว่า สุดท้ายแล้วเศรษฐกิจและตลาดหุ้นจะเป็นอย่างไร เมื่อเกิดสงครามทางการค้าดำเนินต่อไปยาวนาน และเริ่มเห็นความเสียหายที่จะเกิดขึ้นของคู่สงครามแต่ละฝ่าย มองในภาพที่เล็กลงมาในระดับอุตสาหกรรม และตัวหุ้นที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เราก็เริ่มเห็นสงครามที่กำลังเกิดขึ้นมากมาย เริ่มตั้งแต่สงครามรถไฟฟ้า ที่มีการประกาศลดราคาลงแบบบ้าคลั่ง คืออาจจะต่ำกว่าต้นทุน โดยเฉพาะในรถจากจีน ซึ่งมองดูแล้วการลดราคาแบบนั้น ก็จะต้องโดนคู่แข่งประกาศลดราคาตามเพื่อรักษาราคาตลาด สุดท้ายทุกคนก็เสียหายกันหมดโดยไม่มีใครชนะ และสุดท้ายก็จะมีบริษัทหรือยี่ห้อที่ต้องเจ๊งเพราะอ่อนแอกว่า ในประเทศไทยเองนั้นเราก็มีสงครามส่งด่วน ซึ่งก็เป็นสงครามระหว่างผู้ให้บริการส่งพัสดุหรือสินค้า ซึ่งเป็นธุรกิจที่เติบโตสูงมาก และแทบจะทุกบริษัทต่างก็พยายามแย่งชิงส่วนแบ่งการตลาด เพื่อที่จะเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ผ่านการลดราคาค่าส่งอย่างบ้าระห่ำ ผลก็คือทุกคนเจ็บหนัก ขาดทุนกันมากมาย และบางรายก็เจ๊งไปเลย ในภาพยนตร์ซีรีส์ที่กำลังดังมากใน Netflix เรื่องสงครามส่งด่วนนั้น อาจจะเห็นว่ามีผู้ชนะที่จะเจริญรุ่งเรืองต่อไป แต่ในชีวิตจริงผมคิดว่าทุกคนต่างก็เจ็บปางตาย และอนาคตเองผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไร ผมคิดแต่ว่าสงครามนั้นส่วนใหญ่แล้วจะทำให้ทุกคนเจ็บและยากลำบาก ซึ่งในที่สุดก็มักจะสะท้อนลงมาที่หุ้น เช่นเดียวกันสงครามล่าสุดอีกกรณีที่ประกาศออกมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็คือที่สื่อพาดหัวกันว่าเป็นสงครามสุกี้ ซึ่งก็เป็นการประกาศลดราคาอาหาร โดยการทำโปรโมชั่นขายสุกี้แบบบุฟเฟ่ที่ราคาต่ำมากของหลายบริษัท ซึ่งส่งผลให้ร้านอาหารแบบอื่นๆ ที่ไม่ได้มีการปรับลดราคาต่างก็เหนื่อยกันไปหมด เพราะขายอาหารได้น้อยลงมาก และสิ่งอื่นใดก็คืออาหารภัตตาคารนั้นเป็นคู่แข่งกันทั้งนั้น แม้ว่าจะไม่ได้ขายสุกี้ก็กระทบไปด้วย และหลายร้านก็จำเป็นที่จะต้องทำโปรโมชั่น สุดท้ายก็อาจจะกลายเป็นสงครามอาหารภัตตาคาร ที่อาจจะทำให้บริษัทที่อ่อนแอต้องเจ๊งและออกจากตลาดไป ข้อสรุปของผมโดยรวมก็คือ ในช่วงนี้ดูเหมือนว่าโลกกำลังเข้าสู่ภาวะของความปั่นป่วน โลกมุ่งเข้าสู่การสู้รบแข่งขันกันรุนแรงขึ้นในทุกด้าน ซึ่งมีโอกาสที่จะทำให้เกิดความเสียหายร้ายแรง หรือเป็นหายนะทั้งฝั่งที่แพ้หรือชนะ มีโอกาสน้อยมากที่ผู้ชนะจะกินรวบ หรือได้ประโยชน์จากสงคราม ในขณะที่ผู้แพ้นั้นมักจะเจ็บหนัก บางทีถึงตาย ดังนั้นหากมองในสายตาของนักลงทุนแล้ว การลงทุนในสถานการณ์ของสงคราม จึงเป็นความเสี่ยงที่ได้ผลตอบแทนต่ำกว่าที่ควรจะเป็น และมีโอกาสเสียหายหนัก ถ้าไม่จำเป็นก็ควรจะหลีกเลี่ยงหรือรอ คุณสามารถติดตามรับฟังบทความเสียงประจำสัปดาห์ โลกในมุมมองของ Value Investor โดย ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร พร้อมข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับการลงทุนได้ที่ Facebook Vietnam Value Investor เว็บไซต์ www.vietnamvi.com และ YouTube ที่ช่อง Vietnam VI ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับทีมงานนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนในการรับฟังบทความใหม่ๆ ครั้งต่อไปค่ะ